สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThunSpeed วันนี้ผมมีเบรกมือของดีราคาถูกอีกตัวมานำเสนอ สั่งมาจากจีนอีกแล้ว เบรกมือตัวนี้ราคา 1,100 บาท ค่าส่ง 400 บาท รวมเป็น 1,500 บาท เอาจริงเบรกมือตัวนี้ราคาถูกกว่าเบรกมือจีนของดีราคาถูกที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้อีก คุ้มมากๆสำหรับคนที่จะเอาไปใช้ยึดกับโต๊ะ เพราะมีขายึดกับโต๊ะมาให้เลยไม่ต้องซื้อแยก เทียบกันแล้วเนี่ยตัวนี้ประหยัดไปพันกว่าบาทเลย การใช้งานถือว่าดีพึ่งพาได้ วัสดุทำจากเหล็กทนทานหายห่วงแถมหนักใช้ได้เลย เบรกมือตัวนี้ใช้ระบบ Hall Effect Sensor หรือเซนเซอร์แม่เหล็กอ่านค่าได้แม่นยำดีแถมอ่านเป็นเปอร์เซ็นต์ตามแรงกดด้วย เสียบ USB ก็ใช้งานได้เลย แต่ถ้าเสียบแล้วไม่ได้ทำงานเหมือนอันที่ผมซื้อมาเนี่ยก็ให้กด calibrate ตรงหน้าเกม controller calibrate เสร็จก็ใช้งานได้คราวหน้าก็ไม่ต้อง calibrate อีก เสียบ USB ก็ใช้งานได้เลย เสียดายตัวสาย USB ที่ให้มามันสั้นไปหน่อยความยาวประมาณ 1 เมตร ใครจะซื้อก็ลองวัดดูว่าต้องซื้อสาย USB ต่อเพิ่มไหม ถ้าต้องใช้เนี่ยก็กดจากลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยผมเตรียมไว้ให้แล้ว ตัว clamp ยึดกับโต๊ะแข็งแรงดีตัวเหล็กหนาดี แต่ถ้าใช้งานทั้งแบบนี้เลยเนี่ยมันหนีไม่ค่อยอยู่ เบรกมือจะค่อยๆเลื่อนจากโต๊ะ ผมแนะนำว่าให้รองแผ่นยางไว้ใต้โต๊ะก่อนขัน clamp เข้าไป จะได้ไม่ลื่นแถมโต๊ะจะได้ไม่เป็นรอยด้วย แค่นี้ก็ใช้งานได้สบายใจแล้ว มาพูดถึงข้อดีกันก่อน เวลาใช้งานก็ให้ความรู้สึกที่ดี ตัวด้ามเนี่ยใส่โฟมสีดำมาให้ใช้งานถนัดดี ตำแหน่งด้ามจับถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะมากกับพวงที่ยึดกับโต๊ะ เพราะถ้าเอาเบรกมือจีนตัวก่อนหน้านี้มายึดกับโต๊ะเนี่ยด้ามมันไกลไปนิดนึง แรงต้านจากสปริงถือว่าโอเคไม่อ่อนหรือแข็งเกินไป แต่ถ้าอยากให้แข็งขึ้นเนี่ยก็ดูจะปรับได้ แต่ผมไม่แนะนำเดี๋ยวตัวยึดกับโต๊ะจะเอาไม่อยู่ ข้อเสียหลักๆของเบรกมือตัวนี้ก็คือถ้าจะเอามายึดกับ cockpit เนี่ยผมนึกท่าไม่ออกเลยตัว clamp ไม่สามารถขันจนมาแนบกับแผ่นเหล็กที่เป็นฐานเกียร์หรือเบรกมือได้ ต้องรองด้วยไม้อัดหนาสัก 2 นิ้วอีกทีนึง ส่วนถ้าอยากจะเอาตัว clamp ออกก็ทำได้ ถ้าเอาตัว clamp ออกแล้วเทียบรูกับเพจของ GS Cockpit ที่ให้มาก็มีรูที่ตรงยึดได้อยู่ แต่ถ้ามันจะไม่สวยต้องแกะด้ามออกมาอีกแล้วกลับฝั่งถึงจะใช้งานได้ สรุปเลยก็คือเบรกมือตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่คิดจะใช้แค่ยึดกับโต๊ะเท่านั้น ประหยัดและคุ้มมากๆ แต่ถ้าคิดว่าอนาคตเนี่ยจะอัปเกรดไปใช้กับ cockpit เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อเบรกมือจีนอีกตัวดีกว่า จะไม่ยุ่งยากกับการถอดประกอบใหม่ แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะทำเนี่ยหรืออยากได้เบรกมือที่ต้องยกเหมือนรถเดิมโรงงานเนี่ยก็จัดตัวนี้ได้เลย ผมใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วใต้วิดีโอ ผมรีวิวตรงไปตรงมาทุกคลิป ถ้าชอบการรีวิวแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ